สวัสดีค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะออนก็ได้เดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยออนจะมีทริปไปต่างประเทศถึงสองทริปเลย ซึ่งสองทริปของออนนี้นะคะ คือไปไปประมาณแบบสามอาทิตย์เลยนะคะ ซึ่งค่อนข้างนานและแน่นอนนะคะ ก็มีสาวๆเนี่ยถามกันเข้ามาว่าออนมีวิธีการเลือกสกินแคร์สำหรับเดินทางไหม แล้วก็มีเคล็ดลับยังไงบ้างนะคะ แน่นอนว่าคือออนอะจะพกเยอะมันก็กินพื้นที่ จะพกน้อยมันก็บำรุงไม่ครบนะคะ ดังนั้นวันนี้ออนก็จะมาโชว์ให้ดูกันนะคะ ว่าออนพกอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้ออนพกสกินแคร์ได้เยอะไม่หนักนะคะ และที่สำคัญก็คือไม่เปลืองพื้นที่ค่ะ ยังไงไปดูกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะก็คือนี่เลยค่ะ cosluxe Mild Eye and Lip Makeup Remover Waterproof นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าเช็ดล้างเครื่องสำอางนะคะ เนื่องจากว่าขวดเนี่ยมันค่อนข้างเล็กอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นออนก็จะไม่ได้แบบว่าแบ่งเทใส่ขวดอื่นๆนะคะ ตัวนี้ออนชอบพกมากเพราะว่าออนเป็นคนแต่งตาตลอดนะคะ ทาลิปตลอดดังนั้นมันเช็ดเครื่องสำอางทั้งตาทั้งลิปได้สะอาดหมดจดนะคะ ไม่ต้องกลัวหน้าเหี่ยวปากเหี่ยวค่ะ ตัวที่สองนะคะเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นใน ไอ จี ไปแล้วนะคะ ที่ออนรีวิวไปนั่นก็คือนี่เลยค่ะ Garnier Micellar Cleansing Water นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเหมือน cleansing water ที่แบบว่าเช็ดเครื่องสำอางในส่วนของหน้าเราทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็น cleansing แบบน้ำนะ อันเนี้ยคือออนไปซื้อมานะคะ เป็นขนาดแบบว่าพกพานะ คือขนาดประมาณแบบเท่ามือเรานะคะ ดังนั้นมันค่อนข้างเล็กนะคะ เพราะว่าขวดจริงเนี่ยคือใหญ่มากนะ แล้วออนไม่สามารถแบบพกไปได้จริงๆ ดังนั้นออนก็เลยไปซื้อสูตรที่เป็นสีชมพูมานะคะ ตัวนี้มันจะช่วยเหมือนแบบว่ามันมันเข้ากับผิวออน เออ คือเช็ดแล้วมันสะอาด ไม่แพ้ ไม่แสบ ไม่แห้งตึงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวมันสดชื่น แล้วก็เช็ดได้ดีนะคะ ก็จะเป็นขวดนี้นะคะที่ออนพกไปค่ะ อย่างที่สามนะคะก็คือโฟมล้างหน้าค่ะ จริงๆอ่ะพยายามจะหาอันที่แบบว่าเฮ้ยมันพกไปแบบขวดเล็กๆได้นะ แต่ว่ามันไม่ถูกใจนะคะ ดังนั้นออนก็เลยพกตัวนี้ค่ะ Evita Beauty Whip Soap by Kanebo นะคะ ก็คือโฟมกุหลาบนั่นเอง เหตุผลที่ยอมพกขวดใหญ่ไปเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นโฟมกุหลาบ รู้สึกชอบ รู้สึกอินนะคะ และสองก็คือตัวนี้ถึงแม้เขาจะขวดใหญ่นะ แต่ว่าเขามีฝาปิดนะคะ ที่ค่อนข้างแบบเออแน่นหนา เป็น เป็น เป็นทางการนะคะ ไม่ต้องห่วงว่า เอ้ยบางทีเรานั่งทับโดนทับอะไรไปแล้วมันจะแบบว่าเจลล้างหน้าไหลโฟมล้างหน้าทะลักนะคะ ดังนั้นตัวนี้มันค่อนข้างพกพาง่ายนะคะ แล้วก็ใช้งานสะดวกค่ะ ตัวที่สี่นะคะก็คือโทนเนอร์นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะว่ามันคนขาดโทนเนอร์ไม่ได้นะ คือรู้สึกว่าโทนเนอร์มันเหมือนแบบว่าช่วยเช็ดแล้วก็เตรียมผิวของเรานะคะ เหมือนเป็นน้ำที่สามนะคะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยพร้อมรับการบำรุงนะ และแน่นอนนะออนก็ใช้ตัวนี้ค่ะ Bliss Daily Detoxifying Facial Toner นะคะ ตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์ฟรีก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ แต่ว่ามีน้ำหอมนะ ออนก็แบ่งมาใส่ขวดเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะ โดยขวดเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าหัวที่เป็นแบบหยดๆลงมาอย่างนี้ได้นะคะ ก็คือสามารถหยดใส่มือหรือว่าหยดใส่สำลีก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ค่ะ Biotherm Life Plankton Essence นะคะ ก็คือตัว Life Plankton ตัวดังของ Biotherm นะคะ ที่ออนแบ่งมาในขวดเรียบร้อยนี้นะคะ ตอนแรกนึกว่าน้ำเป็นสีฟ้าเนาะ คือแบ่งออกมาสีขาวเหมือนยาคูโยเกิร์ตเลยอะอ่ะตัวนี้นะคะก็คือพกใส่ ขวดที่เป็นแบบว่าพกพาแบบว่าหยดหยดได้อย่างนี้เหมือนกันนะ เพราะรู้สึกว่าคือ บางทีถ้าเราไปที่ต่างประเทศอากาศที่มันไม่เหมือนกันอากาศเปลี่ยนอะไรต่างๆนะคะ ผิวเราอาจจะเกิดการแพ้หรือการอะไรได้นะคะ ดังนั้นก็ขอพกตัวเนี้ยไว้แบบว่าเป็นตัวบำรุงผิวให้แข็งแรงค่ะ แน่นอนนะคะว่าเวลาไปต่างประเทศนะออนจะชอบเลือกไปหน้าหนาวนะคะ เพราะเหมือนกับว่าหนีร้อนจากไทยก็ขอไปเจออากาศหนาวๆบ้างนะคะออนก็จะต้องมีมอยเจอไรเซอร์ตลอดนะคะ หรือว่าครีมบำรุงผิวนั่นเองค่ะ เพราะว่าขาดครีมบำรุงผิวปุ๊บเนี่ยคือแบบมันจะรู้สึกเฮ้ยหน้ามันจะตึงหน้ามันจะแห้งมันจะแบบแต่งหน้าไม่ติดนะคะ ครีมบำรุงผิวที่ออนพกไปทุกทริปนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ Flawless Me Aqua Splash Aloe Vera Moisturizing Gel จริงๆ ขวดเขาอ่ะมันก็เล็กอยู่แล้วนะ แต่แบบว่าอ่ะอ่ะโอเค มาแบ่งใส่กระปุกนี้ละกันนะคะ โดยที่กระปุกนี้นะเขาจะเป็นแบบว่าฝาปั๊มอย่างนี้ค่ะ ก็คือสามารถปั๊ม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 แล้วก็กดออกมาได้เลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เป็นครีมบำรุงผิวเนื้อเจลอ่ะซึ่งตัวนี้ถึงแม้จะเป็นเนื้อเจลแต่ว่าให้ความชุ่มชื้นสูงมาก แล้วก็คือซึมไวมากไม่ต้องห่วงว่าจะเหนียวเหนอะหนะนะ แล้วก็แบบว่ามันเหมือนช่วยพวกแบบปลอบประโลมผิว สมานผิวนะคะ ปรับผิวเนี่ยให้สุขภาพดีชุ่มชื้นรูขุมขนกระชับลดพวกสิวผดลดอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นแบบ all in one อะซึ่งบางทีถ้าเราไปต่างประเทศเนี่ยอากาศเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนะคะเราก็พกไว้ก็ดีนะ ก็จะได้แบบว่าชุ่มชื้นไปในตัวนะคะ แถมคือมันไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้ำหอมแล้วก็พาราเบนดังนั้นก็คือผิวแบบแพ้ง่าย ผิวขี้แพ้อะไรต่างๆเนี่ยคือใช้ได้ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะที่ช่วงที่ที่ผ่านมานะเคยได้รีวิวไปก็คือตอนที่ออนแบบว่าหน้าแพ้ไอตัวที่เป็นเหมือนกับสเปรย์ฉีดผมนะคะ ก็คือนี่เลย Rayshi Go ซิก นะคะ หรือว่า rayshi ครีมเห็ดสดนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยออนก็พกใส่ขวดพกพาไปอย่างนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเผื่อไว้ว่าบางทีถ้าเราต้องไปแพ้น้ำหรือแพ้อะไรนะคะ เราจะได้พกตัวนี้ไว้เป็นแบบครีมกันตายที่จะช่วยชีวิตเรานะคะ แบบว่าปลอบประโลมผิวรักษาพวกสิวเห่อรักษาอาการแพ้ต่างๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้สรรพคุณหลักๆของเขาก็คือ หนึ่ง คือรักษาสิวลดพวกแบบสิวผดสิวเห่อสิวอักเสบสิวจากการแพ้อาการอะไรต่างๆนะคะ รวมถึงหน้าที่แบบติดสารเคมีติดสเตียรอยด์มานะคะ ดังนั้นคือเราไม่รู้เนาะว่าเราจะไปเจอน้ำแบบไหนอะไรยังไง หรือว่าฝุ่นอะไรที่มันไม่ไม่เหมือนอากาศที่เราชินนะอะเราก็พกตัวนี้ไปนะคะ ทาก่อนนอนไปเลยแบบโบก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 ไปนะคะ ที่สำคัญคือตัวเนี้ยเขาเป็นเนื้อครีมแต่เขาซึมไวมากนะไม่ต้องห่วง ต่อมานะคะ ด้วยความที่ว่าบางทีถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยเราอาจจะแบบนอนดึกตื่นเช้านะคะ เพราะว่าโปรแกรมเราก็ค่อนข้างอัดเนาะออนก็จะต้องพกไว้นะคะ ก็คือนี่เลย Rayshi Pure White Mask นะคะ ก็คือจะเป็น mask sleeping mask นะคะ ที่เราพอกก่อนนอนนะคะ เพื่อให้แบบว่ามัน boost up ผิวอะเช่นว่าถ้าพรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้ากลัวหน้าโทรมแต่งหน้าไม่สวยถ่ายรูปไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็พอกไปเลยค่ะ มันจะช่วยให้แบบว่าผิวหน้าของเราเนี่ยดูแบบว่า bright ขึ้นออร่าขึ้นอะไรอย่างงี้แบบปริ้ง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 อะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยออนใช้มาแบบเนี่ยหมดหมดกระปุกแล้วนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันหมดแล้วนะคะ แล้วคือมันเห็นผลจริงๆนะ มันแบบมันช่วยให้มันไม่โทรมอะเออแค่นี้ก็ชอบแล้วนะคะ แน่นอนนะว่าหน้าสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าตาเราจะต้องห้ามเหี่ยวนะ ตาเหี่ยวปุ๊บเนี่ยดูแก่เลยออนก็พกนี่ค่ะ Biotherm Aquasource Total Eye Revitalizer นะคะ เป็น eye cream ที่เป็นแบบเนื้อเจลๆเหมือนกันนะอ่ามีความชอบเจลเป็นส่วนตัว ซึ่งตัวเนี้ยมันจะให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ เพราะว่าไปที่นู่นเนี่ยออนค่อนข้างกังวลในเรื่องของการว่าหน้าผิวต่างๆเนี่ยมันจะแห้งนะ เพราะอากาศหนาวดังนั้นก็จะพกตัวเนี้ยที่เน้นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื่นไปนะ และอย่างสุดท้ายนะคะสำหรับในหมวดสกินแคร์ก็คือนี่เลยค่ะขาดไม่ได้สำลีนั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลาทั้งแบบว่าใช้สำลีแบบว่าเช็ดหน้าในส่วนของทำความสะอาดหน้าเช็ดโทนเนอร์เช็ดนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ ดังนั้นสำลีเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมีซึ่งสำลีอันนี้ออนจุ๊บมาจากนีเวียนะคะ ที่เขาส่งเป็นกล่อง cleansing water มาให้นะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ทำให้ออนมีสำลีพกไปออสเตรเลียนะคะ ซึ่งถุงนี้มีทั้งหมด สามสิบ แผ่นนะคะ ซึ่งพอดีสำหรับทริปออนในครั้งนี้เลยนะ คือเช็ดเช้าเช็ดเย็นแล้วมันแบบเอ้ยมันพอดีอะค่ะ ซึ่งนี่ก็คือสกินแคร์ทั้งหมดนะคะที่ออนได้พกไปนะคะออสเตรเลียนะคะ แล้วก็คาดว่าจะเป็นสกินแคร์ทั้งหมดที่พกไปอังกฤษด้วยเหมือนกัน และนี่ก็เป็นเทคนิคของออนนะคะ ในการ หนึ่ง คือประหยัดเนื้อที่ สอง ประหยัดน้ำหนักนะคะ ในการพกพาสกินแคร์ให้ได้เยอะและได้ครบ แต่ว่าไม่กินที่ของเรานะคะ เวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศนั่นเองค่ะ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ กับคลิปนี้และเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ